ตะวันเพชรนะครับสูตรปุ๋ยมะนาวขั้นเทพการจากการธาตุอาหารมะนาวเราต้องเริ่มปรับปรุงดินกันก่อนนะครับด้วยยิปมันส่วนตัวกระตุ้นการแตกรากแตกใบในระยะการแตกใบหรือเร่งการเจริญเติบโตของมะนาวสูตรยี่สิบเก้า เก้า เก้าบวกโปรตีนในช่วงกระตุ้นการแตกใบแตกรากแล้วก็บำรุงต้นบำรุงใบสิบเจ็ด สิบเจ็ดสมอาหารสูตรห้า สอง สาม สี่ทางดินก็ใส่แปด ยี่สิบสี่บางคนบอกว่าไม่อยากใส่แปด ยี่สิบสี่กลัวฟอสฟอรัสตกค้างเยอะเรามีสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบแล้วก็สูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าที่เป็นสูตรโยกหลังเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมหรือตามที่เราหาซื้อได้ปุ๋ยสะสมอาหารเรื่องทางดินการใช้สารที่กระตุ้นตาดอกคือต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟังนี้ครับว่าการที่ใช้สาหร่ายหรือกลุ่มไซโตไคนินกลุ่มธาตุอาหารเช่นสิบสาม ศูนย์ สี่สิบหกเป็นการไปช่วยครับ ในการให้พืชได้มีฮอร์โมนพวกนี้มากยิ่งขึ้นแล้วทำให้แตกตาได้ดีขึ้นครับ มันก็จริงครับว่ามันไม่สามารถพ่นแล้วพืชมันแตกได้เพราะอย่างที่บอกตั้งแต่กระบวนการที่เราทำเนี่ยก่อนจะถึงที่เราทำดอกเราต้องมีพลังงานจากการเติมอาหารจากการใส่ปุ๋ยจากอินทรีย์จากเคมีดูแลโรคแมลงต้นมันสมบูรณ์พวกนี้มันเป็นแค่ตัวช่วยครับเพราะมะนาวถูกนะมะนาวในฤดูอ่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่ต้องใช้กลุ่มนี้มากระตุ้นแต่ถ้าอยู่ในช่วงที่มะนาวแพงเฮ้ยน่าสนใจทางเลือกที่เอามาเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้มันออกดอกได้ดีขึ้นโดยตัวหลักๆจะมีอยู่สามตัวช่วงนี้ผมจะเติมน้ำตาลเพิ่มเข้ามานิดนึงครับเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างจะสวิงผมเลยใช้น้ำตาลมาเป็นตัวเสริมอีกตัวหนึ่งในการเคลื่อนย้ายพลังงานคู่กับ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก โพแทสเซียมไนเตรตแล้วก็สาหร่ายอีกตัวหนึ่งเอามาพ่นกระตุ้นในการแตกตาดอกครับช่วงบำรุงลูกมะนาว อันนี้เป็นปุ๋ยพ่นนะครับพ่นพ่นลูกนะครับอันนี้จะเป็นลูกจากเกษตรกรที่อยู่ที่เพชรบุรีนะครับเป็นลูกค้าของร้านสมบูรณ์โชคนะครับกิจเกษตรอยู่ที่ท่ายางนะครับมันจะมีธาตุอาหารที่อยากให้ฉีดในช่วงบำรุงลูกนะครับก็คือตัวแคลเซียมโบรอนนะครับแคลเซียมโบรอนมีบทบาทในการที่ทำให้เปลือกของมะนาวขยายตัวดีครับทำให้ลูกใหญ่น้ำดีมันจะมีปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยขยายลูกครับคือสิบ ห้า ยี่สิบตัวนี้มันจะเป็นปุ๋ยโยกหลังมันจะคล้ายๆตัวสิบห้า ห้า ยี่สิบหรือสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าแล้วก็บวกกับตัว Mix อี ที ดี เอ คือตัวไฮโดรเมตจุลธาตุใส่ให้ธาตุครบไว้ก่อนนะครับมันก็จะได้ครบทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับที่แนะนำเนี่ยก็จะช่วยเรื่องการขยายลูกมะนาวให้มะนาวลูกใหญ่น้ำดี ส่วนปุ๋ยทางดินจะมีทั้งสิบห้า ห้า ยี่สิบแล้วก็ตัวสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าสูตรเนี้ยนะครับผมแนะนำให้ใส่ได้ยาวยันเก็บเกี่ยวเลยนะครับ